لبيك اللهم لبيك.
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็ หลังจากที่เรารายอไปแล้วนะคะ รายอฮัจไปแล้วนะคะ เราก็เข้าสู่ใน การเรียนนะคะ การเรียนออนไลน์ใหม่เลยนะคะซึ่งนะคะก็นะคะวันนี้ก็จะเป็นชีววิทยานะคะในสัปดาห์นะคะที่เจ็ดแล้วนะคะที่เราเรียนกันไปแล้วนะคะ ซึ่งนะคะเนื้อหาในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นเนื้อหาที่ ง่ายมากๆนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ในคาบนี้นะคะครูก็จะไม่ให้พวกเรานั้นเครียดอะไรมากมายนะคะ นะคะถือว่าเป็นบทสุดท้ายนะคะของการ ใน บทเนื้อหาสุดท้ายไม่ใช่บทสุดท้ายนะคะ เนื้อหาสุดท้ายของการเรียนนะคะในบทนี้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่านะคะเราเรียนใน เรื่องอะไรนะคะของวันนี้นะคะ ซึ่งนะคะยังเป็นหัวข้อนะคะการสืบพันธุ์ของพืชดอกนั่นเองนะคะ แต่นะคะเป็น เรื่องนะคะการใช้ประโยชน์จากโครงสร้างต่างๆของผลและเมล็ดนั่นเองนะคะ อ่านะคะซึ่งนะคะถ้าเราเรียนในห้องเนี้ยนะคะครูจะให้พวกเราเนี่ย present แน่นอนนะคะแต่นะคะเป็นไงได้ล่ะใช่ไหมคะในเมื่อสถานการณ์มันเกิดแบบนี้แล้วนะคะแต่ยังไงนะคะครูก็อาจจะให้พวกเราเนี่ยนะคะอ่านะคะมีกิจกรรมให้ทำนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะเราหาความรู้นะคะนิดนึงนะคะอ่านะคะวันนี้นะคะไม่เครียดไม่เครียดนะคะนักเรียนสู้ต่อไปนะคะครูก็สู้เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ อ่าก็จะเป็นการใช้ประโยชน์จากโครงสร้างต่างๆของผลและและเมล็ดนั่นเองนะคะจากที่เราเรียนก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะจะเห็นว่านะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะการการวัฏจักรชีวิตของพืชมันอยู่กันยังไงใช่ไหมคะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือการเกิดดอกนะคะเกิดดอกอ่าเป็นยังไงเกิดผลเป็นยังไงนั่นเองนะคะเราก็เรียนมาแล้ววันนี้ก็จะเป็นการเอา ผลประโยชน์จากกลุ่มของที่ดอกไม้ผลิตที่ต้นไม้หรือที่พืชผลิตออกมาเนี่ยนะคะว่าเราเนี่ยนะคะไปใช้ประโยชน์ในด้านอะไรบ้างนั่นเองนะคะอ่านะคะก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะเราก็อยู่กับอ่าพืชและ ผลไม้และเมล็ดต่างๆเนี่ยก็คือใช้ในชีวิตประจำวันด้วยซ้ำไปนะใช่ไหมคะอืมนะคะ อยู่กับมันตั้งแต่เกิดมาบนโลกนี้นะคะก็มีพืชอ่ามีผลและเมล็ดนะคะก็เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะอืมนะคะโอเคนะคะมาดูกันในส่วนของนะคะอ่าการที่นะคะพืชนะคะ อ่านะคะได้นะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็คือพืชเนี่ยนะคะจะเกิดการอ่าสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะพืชเนี่ยนะคะอ่าชีวิตของมันนะคะก็คือจะมีการสังเคราะห์ด้วยแสงก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งสำคัญบนโลกนี้มากๆเลยนะคะนักเรียนนะคะถ้าไม่มีพืชก็ไม่มีมนุษย์บนโลกนี้เช่นกันนั่นเองนะคะอ่ะการนะคะพืชเนี่ยนะคะสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะโดยที่นะคะพืชจะใช้พลังงานแสงนั่นเองนะคะเพื่อที่เป็นยังไงคะอ่าใช้แสงเพื่อที่เขาสามารถที่จะสร้างอะไรคะอ่าสร้างสารอินทรีย์นั่นเองนะคะสารอินทรีย์ที่ได้มาที่นี้ก็คือเป็นอ่าในรูปของน้ำตาลนั่นเองนะคะน้ำตาลกลูโคสต่างๆเนี่ยนะคะพืชสร้างออกมานั่นเองนะคะแต่พืชใช้อะไรคะใช้พลังงานแสงนั่นเองนะคะในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะโดยที่พืชใช้แสงแล้วยังก็ใช้อะไรคะที่อยู่ในอากาศก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ที่อยู่ในดินก็คือเป็นอะไรคะน้ำขึ้นไปนั่นเองนะคะอ่า อ่าแล้วก็พืชก็จะมีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมากมายนะคะเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในอ่าบทต่อไปนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็จากนั้นพืชนะคะก็จะออกมาในรูปของผลผลิตนะคะของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยนะคะจะออกมาในรูปของน้ำตาลแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือให้อะไรคะให้ โอ ห้อยสองก็คืออะไรคะออกซิเจนนั่นเองนะคะซึ่งออกซิเจนเนี่ยก็คือให้อ่าให้ชั้นบรรยากาศนะคะแล้วก็ให้ให้อะไรคะมนุษย์นะคะเราก็เป็นไงคะใช้ออกซิเจนนะคะก็คือหายใจเข้าโดยใช้ออกซิเจนเข้าไปในร่างกายของเราเห็นไหมคะถ้าไม่มีพืชบนโลกนี้นะคะถ้าไม่มีต้นไม้ไม่มีพืชต่างๆบนโลกนี้ก็ไม่มีมนุษย์อย่างเราเกิดขึ้นมาบนโลกนี้เช่นกันนั่นเองนะคะเห็นไหมนะคะนี่คือความมหัศจรรย์นะคะที่อัลลอฮ์สร้างขึ้นมานั่นเองนะคะฉะนั้นนะคะ อ่านะคะจะเห็นได้ว่านะคะพืชเนี่ยนะคะก็นะคะอ่าชาอ่านำอ่าน้ำตาลที่ได้มาเนี่ยนะคะเก็บสะสมในรูปของแป้งนั่นเองนะคะแล้วก็อ่าในรูปของกรดไขมันด้วยนั่นเองนะคะอ่าแล้วนะคะแล้วก็สะสมอยู่ในอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นสะสมอยู่ในรากนะคะลำต้นใบดอกผลนั่นเองนะคะหรือแม้กระทั่งเมล็ดนั่นเองนะคะพืชก็ยังสะสมอ่ากลุ่มของที่พืชสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่ากรดไขมันน้ำตาลเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคนะคะ อ่าแล้วก็เราก็เป็นยังไงคะเอาส่วนต่างๆนะคะที่พืชสร้างขึ้นมานี่เป็นยังไงคะอ่านำมาทำเป็นอาหารเห็นไหมน่ากินมากมายเลยใช่ไหมคะอืมนะคะโอเคอ่ะครูถามว่ามนุษย์ใช้ประโยชน์จากผลและเมล็ดในในด้านใดบ้างแน่นอนเมื่อกี้ครูเฉลยไปแล้วใช่ไหมคะอ่าก็คืออาหารนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะพืชนะคะก็คือสร้างอ่ะสารอินทรีย์ที่สะสมอยู่ในผลและเมล็ดนั่นเองนะคะแล้วก็นำมาใช้เป็นอาหารของมนุษย์นั่นเองนะคะอย่างเช่นพวกนะคะอาคาร์โบไฮเดรตที่เรากินเข้าไปนั่นเองอย่างเช่นก็คือข้าวสักข้าวข้าวข้าวสุกเนี่ยนะคะก็คืออ่าข้าวสวยนี้ใช่ไหมคะอ่าก็เป็นสารคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะอ่าเมื่อร่างกายเราเข้าไปนะคะเราก็จะได้คาร์โบไฮเดรตแล้วก็อ่าเซลล์ของเราก็จะนำไปใช้นะคะเราก็จะมีการเจริญเติบโตนะคะแข็งแรงอะไรด้วยใช่ไหมคะอืม แล้วก็นะคะซึ่งนะคะก็คือจะเห็นได้ว่านะคะในผลไม้เนี่ยนะคะในผลเนี่ยมีเนื้อใช่ไหมคะเนื้อผนังผลนะคะก็คือจะเป็นชั้น กลางแล้วก็ชั้นในนะคะจะอ่อนนุ่มนะคะอ่าซึ่งสามารถรับประทานได้ใช่ไหมคะอย่างเช่นอะไรนะคะจะเห็นว่าชั้นกลางชั้นในเนี่ยอ่อนนุ่มนะคะอ่าอย่างเช่นพวกเนี้ยนะคะอ่าผลอะไรคะกีวีนะคะจะเห็นว่าชั้นในนะคะก็คืออ่าชั้นในกับชั้นกลางนี้เราสามารถกินได้ส่วนชั้นนอกเป็นยังไงคะ เรากินได้ไหมเปลือกกินไม่ได้เนาะส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าเป็นอ่าเนื้ออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะผนังผลชั้นนอกเนี่ยนะคะ pericarp เนี่ยเราจะเอาออกไปใช่ไหมคะอ่า exo นะคะ exocarp เนี่ยนะคะเราจะเอามันเปลือกมันเนี่ยเราจะไม่ค่อยกินใช่ไหมคะแต่มีผลไม้บางชนิดอย่างเช่นอะไรคะ อ่ามะเขือเทศนี่เราเป็นไงคะเราปอกเปลือกไหมคะ เราไม่ได้ปอกใช่ไหมคะเรากินทั้งทั้งทั้งหมดเลยทั้งผลของมันเลยใช่ไหมคะอ่าจะเห็นได้ว่านะคะอ่าผนังผลชั้นนอกนะคะชั้นกลางชั้นในเนี่ยเรากินได้หมดเลยนะคะเราไม่ต้องปอกนั่นเองนะคะเช่นเดียวกับมะละกอนะคะผนังผลชั้นนอกเราปอกไหมเราปอกออกนะคะเรากินเฉพาะชั้นกลางแล้วก็ชั้นชั้นในนั่นเองนะคะอ่าอันนี้คืออ่าครูให้รูปภาพแค่บางส่วนนะคะให้เราให้มาเปรียบเทียบนั่นเองนะคะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะคะผนังผลของพืชเนี่ยนะคะบางอย่างบางชนิดนะคะเราก็สามารถกินได้ทั้งทั้งสามชั้นแต่บางชนิดนะคะเรากินได้แค่ ผนังผลชั้นกลางแล้วก็ชั้นในนั่นเองนะคะอืม โอเคนะคะอ่ะมาดูในส่วนต่อไปนะคะอ่ะในส่วนของที่เป็นนะคะเยื่อหุ้มเมล็ดนั่นเองนะคะนักเรียนโอ้ย อ่ะเยื่อหุ้มเมล็ดเนี่ยนะคะ อ่าเยื่อหุ้มเมล็ดนะคะหรือเอเรียลนะคะอ่าจะเห็นได้ว่าอ่าที่เรากินนะคะของพืชบางชนิดนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของไม่ใช่เป็นผนังผลนั่นเองนะคะแต่เราจะเรียกว่า เอเรียลนะคะก็คือเยื่อหุ้มเมล็ดอ่าเนี่ยนะคะเนื้อของลิ้นจี่เนื้อลำไยเนื้อทุเรียนอ่ะอันนี้ช่วงนี้ก็ฤดูทุเรียนเลยใช่ไหมคะจะเห็นได้ว่าเป็นยังไงคะนักเรียน อ่ามันเป็นยังไงคะมันสามารถเป็นไงคะอ่าก็คือเมล็ดกับเนื้อเนี่ยแยกจากกันได้นั่นเองนะคะแสดงว่าเยื่อหุ้มเมล็ดของมันเนี่ยนะคะเจริญมาจากก้านเมล็ดนะคะฟันดิ funiculus นั่นเองนะคะ funiculus นั่นเองนะคะอ่าฉะนั้นนะคะพวกผลไม้สามชนิดนี้นะคะจะเห็นได้ว่าเนื้อที่เรากินเนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นผนังผลแต่เป็นเยื่อหุ้มเมล็ดอ่าเยื่อหุ้มเมล็ดเนี่ยนะคะที่มันหุ้มเมล็ดเนี่ยเราสามารถกินได้นะคะไม่เหมือนกันนะคะไอ้โทษที อ่าแต่ของเมื่อกี้เนี่ยอ่าเป็นอะไรคะที่เรากินอยู่เป็นผนังผลใช่ไหมคะแต่นะคะ อ่าในส่วนของนะคะอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นยังไงคะเนื้อที่เรากินเนี่ยเป็นเยื่อหุ้มเมล็ดนะคะไม่เหมือนกันนะคะนักเรียนอ่าเยื่อหุ้มเมล็ดที่มันแยกจากกันได้นะคะอ่าก็คือเจริญมาจากอ่าก้านเมล็ดนะคะ funiculus นั่นเองนะคะอย่างเช่นลิ้นจี่เห็นไหมจะเห็นว่าเมล็ดของมันเนี่ยเราสามารถแกะออกได้นั่นเองนะคะอ่าทุเรียนใช่ไหมเอ่ยนะคะอ่านะคะแล้วก็ลำไยแต่อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือจะเห็นได้ว่า อ่ะเป็นส่วนของนะคะเยื่อหุ้มเมล็ดเนี่ยนะคะมันมาจากเปลือกเมล็ดนั่นเองนะคะนักเรียนอืมมันมาจากเปลือกเมล็ดนะคะหรือ seed coat นั่นเองนะคะอาจจะเห็นได้ว่ากลุ่มพวกนี้เป็นยังไงนักเรียนเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าเอาเนื้อเนี่ยนะคะแยกออกจากเมล็ดได้ไหมอย่างเช่นอ่ามังคุดอ่าใช่ไหมคะเราสามารถแยกเนื้อออกจากเมล็ดได้ไหมถ้าเราจะกินเนื้อบางทีใช่ไหมคะเราก็กินทั้งเมล็ดเลยใช่ไหมคะเออนะคะเพราะว่ามันแยกกันไม่ได้นั่นเองนะคะก็คืออ่าแอเรียของมันเนื้อที่เรากินเนี่ยมันเจริญมาจากเปลือกเมล็ดนั่นเองนะคะโอเคไหมฉะนั้นนะคะอ่าเนื้อที่เรากินเนี่ยมีเป็นสองประเภทนะคะก็คืออ่าผนังผลใช่ไหมคะชั้นที่แบ่งออกเป็นสามชั้นนอกชั้นกลางชั้นในนะคะอ่าแล้วก็อีกอันนึงนะคะที่เนื้อที่เรากินเนี่ยเนื้อของอ่าผลเนี่ยนะคะก็คือมาจากเยื่อหุ้มเมล็ดนั่นเองนะคะแต่เยื่อหุ้มเมล็ดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองสองแบบด้วยกันนะคะก็คือแบบที่เรากินแล้วมันสามารถหลุดนะคะเมล็ดสามารถหลุดจากเนื้อนะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คืออีกแบบหนึ่งก็คืออ่าเนื้อมันไม่สามารถหลุด จากกันได้นั่นเองนะคะมันแยกกันไม่ได้นั่นเองนะคะก็คือถ้าเราจะกินเนื้อของมันบางทีเราก็กินทั้งเมล็ดด้วยใช่ไหมคะเออนะคะอ่ะโอเคนะคะก็ประมาณนี้นะคะอ่ะ แล้วก็นะคะอ่ะนอกจากผลแล้วนะคะก็ยังเป็นเมล็ดใช่ไหมคะที่อ่าเขาเรียกว่า อ่ะอ่านำมาทำเป็นอาหารเช่นเดียวกันใช่ไหมคะอย่างเช่นนะคะอ่าเมล็ดของพืชนะคะก็คือสามารถสะสมอะไรคะสะสมอาหารได้ด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็อ่ามีกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนมีไขมันนั่นเองนะคะอย่างเช่นนะคะอ่านี่ที่เรากินทั้งเช้าเที่ยงเย็นเลยใช่ไหมคะก็คือเป็นข้าวข้าวเจ้าใช่ไหมคะอ่าข้าวก็คืออ่าข้าวนั้นข้าวเปลือกเอ้ยไม่ใช่ข้าวเปลือกสินะซิใช่ไหมคะอ่านะคะข้าวสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ในข้าวเนี่ยก็จะมีพวกคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะอ่าเป็นสิ่งที่ร่างกายเราต้องการไหมต้องการแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่กินข้าวเป็นยังไงนักเรียน อ่าเราก็เหนื่อยไม่มีแรงใช่ไหมคะฉะนั้นอ่ะเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญเลยนะคะของ ของมนุษย์นะคะ อ่าแล้วก็สัตว์ต่างๆนั่นเองนะคะโอเคนะคะเพราะว่านะคะอ่าพืชเนี่ยนะคะสร้างอ่าคาร์โบไฮเดรตนะคะสะสมอยู่ในอ่ากลุ่มของเมล็ดพวกนี้นั่นเองนะคะอ่าของพืชนะคะแล้วก็นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรคะ อันนี้จะเป็นลูกเดือยนะคะนักเรียนอันนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะทานตะวันนะคะถั่วเหลืองนะคะอ่าต่างๆนะคะอ่าถั่วต่างๆที่เป็นธัญพืชนะคะมีประโยชน์ต่อมนุษย์นะคะทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่เอานะคะในส่วนของผลเมล็ดตรงนี้นะคะมาสกัดเป็นน้ำมันนั่นเองนะคะเนื่องจากว่าอ่าพืชนั้นนะคะสะสมน้ำมันในรูปของอ่าอยู่ในเมล็ดนั่นเองนะคะอ่านะคะเราก็มนุษย์ก็สามารถนะคะสกัดออกมานะคะแล้วก็นำมาใช้นะคะในชีวิตประจำวันนะคะการดำรงชีวิตของมนุษย์ต่างๆอ่าก็คือเยอะแยะมากมายนะคะอืม โอเคนะคะ ต่อมานะคะอ่าในส่วนของนะคะพืชบางชนิดนะคะอ่าเมล็ดบางชนิดของพืชเราสามารถเป็นยังไงคะมาทำเป็นเครื่องปรุงอาหารได้ด้วยใช่ไหมคะเวลาที่เราใส่ในซุปอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงคะ จะมีกลิ่นหอมนะคะเราเรียกว่า โป๊ยกั๊กนะคะโป๊ยกั๊กนะคะนี่คือโป๊ยกั๊กนะคะอ่ากลิ่นหอมนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็เป็นอะไรคะพริกไทยนั่นเองนะคะพริกไทยอ่าแล้วก็จะมีรสชาติที่เป็นเป็นไงคะร้อนๆเผ็ดๆใช่ไหมคะอ่านอกจากนี้นะคะพืชยังนะคะสะสมนะคะในรูปของอะไรคะมะนาวเนี่ยนะคะนอกจากน้ำมะนาวแล้วพืชก็ยังสะสมอะไรคะ อ่านะคะต่อมต่อมน้ำมันใช่ไหมคะอ่าน้ำมันที่อะไรคะที่เปลือกอย่างเช่นมะกรูดเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะสกัดน้ำมันนะคะที่เปลือกมังคุดเนี่ยนะคะมาใช้เป็นสกินแคร์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายทำเป็นโลชั่นอะไรได้หมดเลยนะคะทำเป็นอาโลชั่นทากันยุงอะไรเนี่ยนะคะนำมาสกัดต่างๆเห็นไหมคะจะเห็นได้ว่านะคะ พืชเนี่ยนะคะผลและเมล็ดเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะกับชีวิตนะคะของมนุษย์นั่นเองนะคะโอเคนะคะ โอเคนะคะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นนะคะในส่วนของเส้นใยนั่นเองนะคะ พืชบางชนิดนะคะก็คือจะมีเส้นใยนะคะ เซลลูโลสนั่นเองนะคะ อย่างเช่นนะคะครูมีรูปให้ก็คือผลฝ้ายนั่นเองนะคะ ก็คือจะเห็นว่าในผลฝ้ายเนี่ยนะคะมีอ่ามีใยนั่นเองนะคะ สีขาวนะคะ แบนนะคะค่อนข้างตันนะคะ แล้วก็มีเซลล์ที่หนานั่นเองนะคะ แล้วก็เส้นใยที่ทำจากฝ้ายเนี่ยนะคะ มีลักษณะที่เป็นเหนียวด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือเรามาอ่าเขาเรียกว่ามาสกัดมาทำนะคะ ให้มันเป็นเส้นนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็มีความแข็งแรงด้วยนะคะ สามารถนะคะอ่าเขาก็มาทอผ้านะคะ แล้วก็ทำเป็นผ้าฝ้ายนะคะ แล้วก็เป็นยังไงคะ ราคาเป็นยังไงนักเรียนอ่าราคาก็สูงด้วยนะคะ ราคาแพงด้วยเห็นไหมคะ อันนี้ก็คืออ่าจะเป็นเขาเรียกว่านวัตกรรมนะคะของมนุษย์นะคะ ที่เอาผลแล้วก็มาผลิตเป็นอะไรคะ เครื่องนุ่งห่มของมนุษย์ได้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็อ่านะคะ ราคาอ่าสวยแล้วก็ราคาอ่าราคาแพงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอาชีพนะคะ สร้างเป็นอาชีพได้นั่นเองนะคะอ่านะคะ ส่วนใหญ่แล้วแถวบ้านเรามีไหมจะไม่ค่อยเจอเนาะอ่านะคะ ก็คือจะมีอ่าแถวแถวภาคเหนือใช่ไหมคะอืมเชียงใหม่เชียงรายอันเนี้ยก็คือจะมีเยอะเลยนะคะ อ่าแต่ที่เราคุ้นมากก็คืออะไรคะอ่าตัวนี้นะคะก็คือ อ่าเราเรียกว่านุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งเส้นใยของนุ่นเนี่ยนะคะอ่านะคะก็คือเป็นไงคะเราสามารถนะคะเอาเส้นใยเนี่ยนะคะมาปั่นออกนะคะ ก็คือเอาเมล็ดอ่าก็คือเอาเมล็ดอ่าที่อยู่ในในฝักเนี่ยนะคะเอาออกแล้วก็ให้เหลือแต่ใยนุ่นนะคะ แล้วก็เราก็มาทำเป็นอะไรคะยัดหมอนหรือยัดในตัวการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านะคะ อันนี้นะคะอ่านะคะ ก็จะบอกว่านะคะ เส้นใยของนุ่นเนี่ยนะคะมีคุณสมบัติกันน้ำนะคะ แล้วก็นุ่มนะคะ ฉะนั้นอ่ะนะคะ เบาด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่เปียกน้ำนะคะ เขาก็นิยมมาทำเป็นหมอนที่อานะคะ หรือที่นอนได้นั่นเองนะคะ นักเรียน อืมนะคะอ่าจะเห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะในส่วนของนะคะ การใช้ประโยชน์ต่างๆนะคะ แค่ครูแค่ยกตัวอย่างมานะคะ เดี๋ยวนะคะอ่านะคะ ก็จะมีนะคะ อันนี้ครูบอกเลยนะคะสำหรับนะคะอ่าเป็นเขาเรียกว่าอ่าบทสุดท้ายนะคะของเนื้อหาในในเรื่องของการสืบพันธุ์นะคะของพืชดอกเนี่ยนะคะครูมีนะคะคะแนนสิบคะแนนนะคะสำหรับนะคะเนื้ออ่างานชิ้นนี้นะคะ โดยที่ให้นักเรียนนั้นนะคะออกแบบสินค้านะคะหรือผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่นักเรียนสนใจหนึ่งนะคะหรือที่มีอยู่แล้วก็ได้หรือนักเรียนจะคิดมาเองก็ได้แล้วแต่นะคะครูไม่ได้บังคับตรงนี้นะคะอย่างสร้างสรรค์นะคะโดยที่วัตถุดิบเนี่ยนะคะจะต้อง อาจทำมาจากดอกนะคะผลและเมล็ดนั่นเองนะคะหรืออ่าอย่างเช่นครูยกตัวอย่างอย่างเช่นอาจจะทำเป็นเมนูอาหารอาจจะทำเป็นเครื่องดื่มอาจจะทำเป็นเครื่องแต่งกายหรือ อะไรก็ได้อะที่นี่ที่นักเรียนสนใจเนี่ยนะคะแต่ต้องไม่ซ้ำกันนะคะอย่าซ้ำแบบเป๊ะๆมากแล้วก็ส่งมาให้ครูนะคะเดี๋ยวอ่าโดยที่นะคะเราทำเป็นวิดีโอนะคะได้ไหม นะคะเพราะว่าอ่าถ้าเป็นในห้องเรียนอ่ะครูจะให้พวกเราอ่ะ present อยู่แล้วนะคะอ่านะคะเป็นกลุ่มเป็น present เนี่ยนะคะแต่ทำไงได้ใช่ไหมคะอ่าในเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เราก็ทำเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะทำเป็นวิดีโอแล้วกันนะคะส่งมาให้ครูนะคะหรือเราอายที่จะ present ตัวเราเราก็เอาภาพเนี้ยมาบรรยายแต่ทำเป็นวิดีโอเข้าใจไหมโดยที่เราไม่ต้องให้ให้เห็นภาพเราก็ได้แต่ให้เห็นผลงานที่เราทำโอเคไหมคะอ่านะคะหรือเราอายที่จะออกหน้าออกหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่าแล้วก็ส่งมานะคะส่งมาให้ครูนะคะอ่าโดยหรือเราอายที่จะส่งมาในห้องนะคะไลน์ห้องของเราเนี่ยเพราะว่าไลน์ห้องของเราก็จะเยอะใช่ไหมคะอ่าส่งมาที่เฟซของครูได้เลยนะคะก็คือเดินทางเป้าหมายหรือนะคะอ่าทักไลน์ส่วนตัวบอกว่าอาจารย์อาจารย์ยูนะคะหนูส่งงานอ่านะคะอ่าเป็นวิดีโอนะคะอ่ากับใครกับใครก็เขียนชื่อมานะคะครูอาจจะได้ให้คะแนนนะคะอืมนะคะโดยที่นะคะสองคนนะคะครูให้สองคนต่อชิ้นงานนะคะถ้าครูให้คนเดียวแบบเออนะคะเดี๋ยวนักเรียนว่าจะหนักเราฉะนั้นนะคะให้สองคนต่อหนึ่งชิ้นงานนะคะฉะนั้นถึงแม้นะคะเรานะคะอยู่คนละที่กันนะคะนักเรียนนักเรียนก็ไม่ได้อยู่กับเพื่อนใช่ไหมคะอ่าห้ามเจอกันแต่นักเรียนสามารถที่จะช่วยกันได้นะคะเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีโซเชียลใช่ไหมเออนะคะเราก็สามารถที่จะเออเธอไปอัดนะเดี๋ยวฉันจะตัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะตัดจะแต่งหรือ อ่าฉันอ่าไปซื้อของอ่าฉันทำวิดีโอหรือเธอไปตัดเธอไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ได้นะคะแบ่งแบ่งกันทำแล้วกันนะเอาเป็นอะไรที่มันง่ายๆนะคะอืมโอเคนะคะ โอเคนะคะฉะนั้นนะคะให้ส่งมาครูอ่าให้ส่งมาภายในสัปดาห์ที่เจ็ดนี้นะคะอ่าถึงนะคะอ่าครูมีคาบวันอาทิตย์ใช่ไหมคะกับวันจันทร์นะคะก็ครูจะให้เวลานักเรียนนะคะถึงวันพฤหัสนะคะอ่าถึงสัปดาห์สุดท้ายนะวันสุดท้ายนะคะโอเคนะคะสิบคะแนนนะคะฉะนั้นนะคะนอกจากที่นักเรียนนะคะจดบันทึกเก็บไว้ให้ดีนะคะเพราะว่าถึงเวลาครูจะมีคะแนนในการจดนะคะสมุดของนักเรียนด้วยนะคะครูจะดูนะคะอ่า แล้วก็ส่วนชิ้นงานเนี้ยนะคะก็สำคัญนะคะใครที่ไม่ทำนะคะก็อาจจะนะคะอาจจะติดศูนย์ในวิชาครูได้นะคะอ่ะฉะนั้นนะคะครูหวังว่านะคะช่วยสะกิดเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่ส่งงานด้วยนะคะอ่าครูหวังว่าเหลือเกินนะคะสงสารนะคะครูเข้าใจนะคะว่าบางคนเนี่ยนะคะไม่มี ไวไฟ ไม่มีอะไรแต่ช่วยสะกิดบอกด้วยนะคะให้ให้ให้เพื่อนนั้นนะคะอ่าพยายามนะคะอ่าทำงานนะคะย้อนหลังส่งมาให้ครูนะคะอ่านะคะครูนะคะเพราะว่าเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะต้องสู้ต่อไปนะคะสู้ต่อไปนะคะนักเรียนทำยังไงนะคะให้นะคะให้เรานั้นนะคะสามารถเข้าถึงนะคะเนื้อหาที่ครูสอนได้นั่นเองนะคะอ่าโอเคนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะครูก็หวังอย่างยิ่งเลยนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยนะคะทำงานนะคะนะคะเพื่อ เราจะต้องเดินต่อไปนะคะนักเรียนนะคะอ่าแล้วก็นะคะอ่าโดยที่นะคะก็ให้ทุกคนนั้นส่งงานทางไหนก็ได้นะคะให้ถึงครูนะคะโอเคนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะพยายามสะกิดเพื่อนด้วยนะคะครูขอนะคะให้ส่งงานนะคะไม่งั้นจะไม่มีคะแนนให้นักเรียนเลยนะคะถ้าเรายังไม่ทำอะไรกันนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะคะแนนสิบคะแนนนะคะในในผลงานชิ้นนี้ของนักเรียนนะคะโอเคนะคะก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์